สวัสดีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บรบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ 45 นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้วไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงเรื่องการงานและโชคลาภให้กับชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนมกราคมพ.ศ. 2564 นะคะ ว่าการงานและโชคลาภของชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างไรบ้างในเดือนมกราคมค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ค่ะ ไปจนถึงวันที่ 12 มีนาคมค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าการงานในเดือนมกราคมเป็นอย่างไรบ้างชาวราศีกุมคะเปิดมาไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็นไพ่ใบนี้ค่ะ The Death เลยนะคะ ชาวราศีกุมคุมเรื่องราวนี้ไว้ด้วย The Death และไพ่บทสรุปก่อนเลยนะคะไพ่บทสรุปเป็น5ไม้เท้าค่ะ5ไม้เท้าคือความขัดแย้งนะคะ การไม่ให้ความร่วมมือ คุณอาจจะรู้สึกว่าในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้คุณจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน ความร่วมมือต่างๆมันดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักค่อนข้างจะไปในทางขัดแย้งกันคิดเห็นไม่ตรงกันความคิดเห็นไม่ลงรอยกันขัดแย้งกันอย่างมากค่ะและมีแนวโน้มว่าจะมีปัญหา ถึงขั้นรุนแรงพอสมควรเลยนะคะและคุมเรื่องราวนี้ไว้ด้วย The Death ให้ระวังมากๆเลยนะคะในเดือนมกราคมชาวราศีกุมภ์ให้ระวังเรื่องความขัดแย้งจะนำมาซึ่งการจบความสัมพันธ์บางอย่าง หรือกิจการบางอย่างงานบางอย่างที่คุยกันไว้แล้วมันคุยกันไม่ลงรอยไม่ได้รับความร่วมมืออาจจะต้องจบลงอาจจะไม่ทำต่อให้ระวังเรื่องนี้ไว้ให้มากๆเพราะเป็นไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดและเป็นไพ่บทสรุปด้วยนะคะอย่างอื่นอาจจะโอเคนะแต่ว่าให้ระวังเรื่องนี้ในเดือนมกราคมเท่านั้นเองไพ่ตัวตนของคุณนะคะไพ่ตัวตนของคุณเป็น Knight of Wands นะคะคือคนที่วิ่งเต้นเก่งมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าถ้าคุณต้องการทำอะไรคุณจะวิ่งและลุยจนกว่ามันจะประสบความสำเร็จและมีแนวโน้มว่าคุณจะเดินทางบ่อยในช่วงเดือนมกราคมนะคะและก็คุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถในการทำงานคุณถูกมองว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานอยู่แล้วมีประสบการณ์สูงแต่ว่าให้ระวังด้วยค่ะไพ่5เหรียญโผล่ขึ้นมาในสิ่งแวดล้อมอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ถูกตำหนิ และรู้สึกว่า อยากจะออกจากงาน อยากจะล้มเลิกงาน อยากจะไม่ทำแล้ว ทั้งๆที่คุณเป็นคนสู้ เป็นคนลุย และเป็นคนมีความสามารถ เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องของความร่วมมือและการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานจะนำมาซึ่งการจบความสัมพันธ์ หรืออาจจะขัดแย้งกับหุ้นส่วน หรือ คนที่เกี่ยวกับการทำงานนั่นแหละค่ะ ให้ระวังไว้มากๆเกี่ยวกับการขัดแย้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้เรื่องล่วงหน้าแบบนี้แล้วอะไรเบาได้เบา ถ้ามันจะขัดแย้งกันใหญ่โตเราก็ทำให้มันเบาซะ มันอาจจะดีขึ้นนะคะ งั้นมาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำเกี่ยวกับการทำงานของชาวราศีกุมภ์ว่าควรทำอย่างไรบ้างในเดือนมกราคมนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะ มันเป็นประจำเดือนเนาะ มันจะละเอียดหน่อยในทุกๆเดือนนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทั้งปีจะเป็นแบบนี้ มันแค่เดือนมกราคมเท่านั้นนะ ไพ่แนะนำว่าในเดือนมกราคมนะ ตัวตนคุณเองอ่ะเป็นคนที่มั่นคงเกี่ยวกับการทำงานอยู่แล้ว เช่น คุณเป็นคนมีพื้นฐานที่ค่อนข้างมั่นคงในการทำงาน หมายความว่างานของคุณ มีความมั่นคงอยู่แล้ว คุณอาจจะทำหลายๆงาน และตัวคุณเองเป็นคนที่มั่นคงกับงาน เช่นงานของคุณมีเงินเดือนตายตัวที่สะดวกสบายอยู่แล้ว พอที่คุณจะมีกินมีใช้ได้อย่างสุขสบายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวตนของคุณน่ะเรื่องของการงานนะไม่ต้องห่วงเลย ตัวตนของคุณการงานของคุณเนี่ยมั่นคงอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงเดือนมกราคมคุณอาจจะถูกปฏิเสธ หรือคุณเองนี่แหละควรจะปฏิเสธในสิ่งที่คุณมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณอาจจะปฏิเสธไปเลยจะดีสักกว่า โดยเฉพาะให้ระวังเรื่องอันนี้ไพ่ของการเตือนนะ ไพ่เพื่อนค่ะ ไพ่สองไม้เท้าเนี่ยมันเป็นลักษณะของการทำงานแบบเพื่อน คนที่จะมาลงหุ้นลงแรงลงทุนลงกระเป๋าร่วมกันในลักษณะการร่วมหุ้น เพื่อนการใช้กระเป๋าใบเดียวกัน นั่นมันก็หมายถึงการร่วมหุ้น หรือลงเรือลำเดียวกันทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยให้ระวังให้ดีให้คุณปฏิเสธ หรือถ้าคุณไม่ปฏิเสธนะ ถ้าคุณจะร่วมจริงๆ คุณสามารถทำได้นะคะ แต่ว่าอย่าไปยุ่งมาก ให้เป็นยังไงรู้ไหม ให้เป็นแบบนี้ 7 เหรียญคืออะไร คือรอดูผลกำไรอย่างเดียวค่ะ ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขามาก ให้รอดูผลกำไรอย่างเดียวจะดีที่สุด เพราะถ้าหากว่าคุณเข้าไปร่วมแบบลงเต็มตัวเข้าไปร่วมลุยร่วมบู๊ร่วมอะไรก็อย่างที่บอกอะนะ มันจะเกิดการขัดแย้งแล้วมันจะจบกันซะเปล่าๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่แนะนำแบบนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องของการถือหุ้นและลงทุนอะไรบางอย่างกับใครบางคน ให้รอดูแนวโน้มนะคะ ไม่ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ให้ปฏิเสธ แต่ถ้าคิดว่ามันเป็นไปได้ให้ลงทุนอย่างเดียวแล้วรอดูผลกำไร ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงเดี๋ยวจะขัดแย้งจนเสียเรื่องนะคะ โอเคไพ่แนะนำอย่างนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆงานนะคะ งั้นมาดูกันต่อเรื่องการเงินและโชคลาภค่ะ การเงินเป็นอย่างไรบ้างโชคลาภจะมีไหมไพ่บอกแบบนี้ว่า The Emperor นะ คุณเป็นคนที่มั่นคงอยู่แล้ว การเงินคุณดีอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัว คุณเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสาหลักของบ้าน คุณเป็นคนที่ มีการเงินที่ค่อนข้างมั่นคงและจ่ายให้กับทุกคนได้ ในบ้านในครอบครัว เรียกได้ว่าแบบนี้ป๋า และแถมยังมี The Lover ด้วย The Lover แปลว่าคุณมีความสุขสบายดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนมกราคมชาวราศีกุมภ์สบายใจได้ค่ะ สบายมาแบบไหนก็สบายแบบนั้นนะเรื่องของการเงิน เพียงแต่ว่าจะมีบางช่วงบางตอนที่ช่วงนี้คุณอาจจะต้องหยุดไว้ก่อนนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าโครงการต่างๆที่อยากจะทำ อะไรก็ตามที่มันเสียเงิน จะมีโครงการที่เสียเงิน เช่นซื้อรถซื้อบ้านทำนู่นทำนี่ที่มันค่อนข้างใหญ่โต คุณอาจจะต้องหยุดไว้ก่อน แล้วใช้เงินแบบพอเพียง ในช่วงเดือนมกราคุณจะรู้สึกว่าคุณต้องประหยัด คุณต้องใช้แบบพอดีพอดี และแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีโชคลาภไหมไม่มีแน่นอนค่ะไพ่ออกมาแบบนี้แปลว่าการเงินของคุณดี แต่โชคลาภไม่มีแน่นอน เงินที่จะได้มาส่วนใหญ่มาทางออนไลน์ด้วยนะ อะไรที่มันวูบวาบเร็วๆ การประชาสัมพันธ์ ออนไลน์ คุยโทรศัพท์ ข้อความต่างๆในมือถือคอมพิวเตอร์อะไรก็ตามที่เป็นการสื่อสารแบบรวดเร็วจะทำเงินให้คุณได้ แต่ว่าโชคลาภไม่ได้ทำเงินให้คุณนะ โอเค อย่างไรก็ตาม ถือว่าการเงินของชาวราศีกุมภ์ดีมากๆเลยนะคะ การงานก็เพียงแต่ว่าให้ระวังเรื่องลงทุนร่วมหุ้นแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ความขัดแย้งที่เหลือการเงินของคุณและการงานตัวของคุณค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ขอบคุณค่ะ